ตอนนี้นะคะก็ออกมาหาของกินนะ อันนี้มาจากที่พักนะหน้านิยมพอออกจากซอยอ่ะ ด้านหน้าดีมากเลยอ่ะ มีนมแบบว่าเป็นไทยเดนมาร์กอ่ะ มันมีคาเฟ่ด้านหน้าเลยแต่ว่าเดี๋ยวเรากินพรุ่งนี้ แล้วก็จะมีของกินตลอดทางนะพอเลี้ยวแบบซ้ายออกมาตรงนู้นมันก็จะเป็นมัสมั่น
ร้านนี้น่าจะดังอยู่
ไก่ฟุตตี้ นี่ตรงนี้
ตรงอุ้มสาม
แล้วก็เมื่อกี้นี้เห็นเป็นอ่าบะหมี่เกี๊ยวกุ้งไอ้เกี๊ยวปูน่ากินเหมือนกันแต่คนเยอะแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าด้านหน้าตรงด้านนู้นนะคะ ตอนนี้ตรงไปตรงแยกไฟแดงนะ ก็จะมีเป็นโต้รุ่งอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูโต้รุ่งก่อนเพราะว่ากลัวว่า เดี๋ยวมันจะ หลายเมนูแล้วเดี๋ยวมันจะกินไม่ไหว เนี่ย อันนี้มีราดหน้านะ มีตลอดทางเลยอ่ะ เอาจริงๆนะ ที่มาที่นี่นะ อารมณ์เหมือนเราอยู่ที่ เหมือนอยู่หลวงพระบางเลยนะ เออ เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าบ้านช่องบ้านเรือนเขาว่ามันก็มีลักษณะแบบ คนไม่พลุกพล่านแล้วก็ ดูเป็นระเบียบนะ ไม่วุ่นวายมาก แล้วก็ดูสงบ เป็นเมืองเล็กๆ เดี๋ยวเราไปด้านหน้าเนาะไปดูว่า อ่า จะตรงตลาดโต้รุ่งอ่ะมันมีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ ก็ที่บอกว่ามันเหมือนประเทศไอ้เหมือนหลวงพระบาง
รวมมาเชียง
บวกกับเชียงคาน เพราะว่าเหมือนกับแบบ พอเดินไปนิดนึงก็จะเจอวัดเนาะ เหมือนวัดเยอะ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย แต่วันนี้เอมาเย็นแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไหว้พรุ่งนี้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะไปเดินดูของกินก่อน ตลาดโต้รุ่งก็เหมือนตลาดนัดบ้านเรามั้งของที่เนี่ย มันก็จะมีเป็นซุ้มด้านนู้นเลยนู่น อยู่ด้านนู้นที่มี เป็นเต็นท์เต็นท์น่ะ นั่นแหละเดี๋ยวเราไปเดินดูนะว่ามีอะไรกินบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็ขนมเป็นปลาท่องโก อันนี้เป็นอาหารตามสั่งนะ
ตรง
อันนี้เป็นอะไร อาหารตามสั่งเยอะเหมือนกัน
น่าจะตามสั่งครับ
ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆอารมณ์แบบว่าตลาดนัดแถวบ้านเรานั่นแหละ ก็ไม่ได้แตกต่างก็มีของกิน แต่ในใจรู้แล้วว่าจะกินอะไร <laughs> อาจจะไปกินบะหมี่ บะหมี่แล้วก็ไปกินในนั่นน่ะ มัสมั่นฟุตตี้
เออ
เออให้คิดในใจนะ โอเค เดี๋ยวลองเดินดูเลือกร้านก่อน แล้วเดี๋ยวมาโชว์ว่าจะกินร้านไหนบ้าง
หมูทอดนกแขวน
ไหนนู่นเหรอ ว่าลูกชิ้นเนื้อน่านเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม นี่ด้านหน้าเลย หยิบตังก่อน อืม
อันนี้เอาใบสั่งใบสั่งเก็บก่อน
คนกินเนื้อ ไปสั่งเจ็บก่อนยังเจ็บใจอยู่ อ่ะ
ลูกชิ้นเนื้อหนึ่งเอ็นไม้หนึ่งอะครับทานเลยครับ
นี่ นี่ลูกชิ้น
ครับกินเลยครับไม่ต้องไม่ต้องใส่ถุงครับ
ฮิ นิ
ราดราดเลยครับ
นิคุ ใช่
อ๋อ งั้นผมยืนกินข้างหลังได้ไหมครับมันจะได้มันมันจะไม่ต้องเก็บพลาสติก
อันนี้เป็นเนื้อล้วน อ่ะชิม ชิมว่าอร่อยไหม ไม้เท่าไหร่อ่ะ
เอออร่อยสิบบาท
เหรอ
แบบที่ชอบเลย
จริงเหรอเป็นยังไงนี่เอ็นปะ เป็นเอ็นมันมีแบบเนื้อล้วนกับเป็นเอ็นนี่ มีเนื้อล้วนด้วยฉันไปไปส่องมาละ
น้ำจิ้มดีเหมือนกันมันแบบ ไม่ค่อยได้กินน้ำจิ้มแบบนี้แล้วอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
นึกถึงสมัยเด็กเลยปะ ตอนอยู่กับคุณปู่
สมัยสมัยอยู่ที่ โยโกฮาม่ากินอย่างนี้บ่อย
<laughs> ไม่กลับประเทศไม่ได้นะโยโกฮาม่าหรือว่าไชน่า <laughs> เอาเป็นหมูทอดมะแขวนเนาะ
มันมีน้ำจิ้มมีอะไรบ้างไม่มี ไม่มี
ไม่มีน้ำจิ้มอ่ะชิมดิ
ครับ
มันเป็นยังไงมะแขวนอ่ะ
ของเขาดูเดี๋ยวฉันอธิบายไม่ถูก ถ้าอร่อยดี
ถามเขาดิ มะแขวนคืออะไร
เชิญเอา
อร่อยเหรอ
อร่อยดีอร่อย
ไม้เท่าไหร่
สิบบาท
ไหนดูใกล้ๆหน่อย อ๋อโอเค อ่ะจะไปร้านต่อไปเลย อืม เอออร่อย
หอมๆนะ
มะแขวนมะแขวน หอมหอมแล้วก็มีงาแล้วพริกไทยแต่เขาปรุงอร่อยอ่ะ เออ หมดแล้ว ซื้อลองมานี่ก่อน อืมอร่อยจริงถ้ามีข้าวเหนียวยิ่งดีเลย ไปแล้ว <laughs> ดูร้านที่ตอนนี้นะคะ เอ๋ก็เข้ามาที่ร้านอ่าบะหมี่เกี๊ยวปูนะคนข้างหน้าเยอะมากเลยอะแบบเมื่อกี้ยังน้อยนะอันนี้แบบเยอะกว่าเดิมอีกอะ ก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวนั่งกินร้านนี้ก่อนก็สั่งไปแล้วก็สั่งเป็นเกี๊ยวน้ำแล้วก็เป็นบะหมี่หมูแดงก็กินสลับกันจะได้ชิมว่า
บะหมี่แห้งปูเกี๊ยวน้ำหมูแดง
อ่าบะหมี่แห้งปูแล้วก็เกี๊ยวน้ำหมูแดงก็เดี๋ยวรอก่อนสั่งออเดอร์แล้วไม่รู้ว่าจะได้นานหรือเปล่าก็รอแล้วกันเนาะเนี่ยข้างหน้าเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ ทำกันแบบ ชุลมุนมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะ ก็สะอาดสะอาด แล้วก็ราคา
มาเอาบะหมี่แห้งบะหมี่แห้งธรรมดาปูครับแล้วก็เกี๊ยวน้ำหมูแดงธรรมดาเหมือนกัน
ของพี่นะคะ
ครับผมแดงละหนึ่ง
ราคาก็จะมีถ้าบะหมี่หมูแดงอย่างเดียวก็สามห้า ถ้าเป็นเกี๊ยวหมูแดงก็สามห้าแต่ว่าถ้าเป็นบะหมี่ปูก็เพิ่มขึ้นมาก็เป็นสี่สิบบาท แล้วก็มีสี่สิบเอ้ยสี่สิบห้าบาท แพงสุดจะเป็นเกาเหลาปูหมูแดงก็คือหกสิบบาทราคาที่สูงสุดคือหกสิบบาทก็เดี๋ยวลองชิมดูเนาะแต่ว่าน้ำซุปมันหอมเนี่ยเดินผ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยต้องแวะแล้วแหละก็เดี๋ยวมาชิมแล้วกันเนาะว่ามันอร่อยหรือเปล่า เนี่ยนักชิม นี่อันนี้จะเป็นบะหมี่หมูแดง เออดูเส้นหน้าตาดีนะ อันนี้ก็จะเป็น เกี๊ยวปู เกี๊ยวน้ำปู ก็ได้มาแล้วนะนี่เป็นบะหมี่หมูแดงนะคะเดี๋ยวเรามาชิมเส้นก่อนเอาแบบไม่ปรุงเลยนะ อืม
บะหมี่ดี
อืมบะหมี่ดีเนาะ
บะหมี่อร่อย
อืมบะหมี่อร่อยนุ่มเหนียวนุ่ม อืม หมูแดงดูแบบนี้เหมือนจะแข็ง
ไม่แข็งเขารู้ว่านุ่ม
เออ นุ่มเออโอเคอร่อย อร่อยนะอันเนี้ย
อันนี้บะหมี่
ดีอ่ะที่เนี่ยมีถั่วด้วยเพราะว่าชอบไง ชอบกินอะไรที่มันกินแห้งแล้วมีถั่วใส่ด้วยปกติตามร้านทั่วไปเขาจะไม่ได้มีถั่วใส่ให้นะ เดี๋ยวดู อืม ไม่เหม็นหืนเลย อืม เป็นเกี๊ยวหมูเหรอ นี่นี่ดูหน้าตาชิมน้ำซุปก่อน อืมน้ำซุปหวาน นี่ไม่ปรุงนะ กินเกี๊ยว ถ้าถือว่าเกี๊ยวก็ดีแต่ว่าให้เลือกชอบบะหมี่
บะหมี่อร่อย
แห้งอร่อยบะหมี่อร่อย แล้วก็ไอ้ปู ก็ถือโดยรวมกับราคาก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้แบบขี้เหร่ แต่ว่าชอบบะหมี่แห้งมากกว่าก็เดี๋ยวไปกินก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันกับร้านต่อไปเป็นร้าน มัสมั่นฟุตตี้นะคะไปก่อน โหลืมบอกแม่ข้างหลังเอ๋นะบะหมี่ที่คนเยอะๆตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเราข้ามฝั่งมากินอีกร้านหนึ่ง อ่า มัสมั่นฟุตตี้ เดี๋ยวลองมาดูนะว่าจะเด็ดหรือเปล่า เมื่อกี้เนี้ยชอบบะหมี่แห้ง ถ้าเป็นเกี๊ยว เกี๊ยวมันเป็นเกี๊ยวหมูนะ แล้วก็ใส่เนื้อปูอ่ะ
เดี๋ยวไม่อร่อย
เกี๊ยวเฉยๆ ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าก็ถือว่าโดยรวมว่าราคาก็กินได้ แต่ว่าชอบบะหมี่แห้งทั้งเส้นแล้วก็หมูแดงด้วยอร่อย อยาก ก็เอกเข้ามาอีกร้านหนึ่งแล้วนะ ก็ชื่อร้าน อาหาร ปุ้มสามเหรอ
ลอตเตอรี่ป่ะ
ปุ้มสามรีสอร์ท
ครับ
ก็นี่เป็นเมนูไฮไลท์เลยนะนี่คือน่าจะเป็นชื่อเชฟอุทัยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวอ่าไฮไลท์เลยก็คือจะเป็นตัวนี้เป็นตัวมัสมั่นฟุตตี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นแป้งโรตีด้วย เดี๋ยวเรามาชิมกันละกันนะคะ แต่เมนูก็มีเยอะนะ แล้วแต่เลือกเลย มันมีข้าวต้มด้วยนะ
ก็
เมนูก็มีเยอะเลย
แล้วค่อยๆสั่ง
เมนูแนะนำมีไข่ตุ๋นโบราณ หมูสับนึ่งปลาเค็ม ปลาโป๊ะ มีเยอะอ่ะ คือดูๆแล้วก็เหมือนอาหารเราเหมือนกัน
นี่เป็นร้านข้าวต้ม
เออเป็นร้านข้าวต้มเปิดเฉพาะตอนเย็นนะ ตอนเช้าไม่เปิดนะคะ ก็ถ้าเพื่อนมาน่านก็แวะมาชิมร้านนี้เนาะ นี่ ถ้าถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนเป็นสไตล์อาหารออกจีนๆเหมือนกันเนาะ จีนแล้วก็
เช็คอินแล้วครับ
เดี๋ยวเอาเอาไว้ตรงนี้ไว้
ได้ได้ครับผม
อ๋อได้ได้ค่ะ เราก็ต้องมี
เมนูจะเอาไว้ไหมคะ
นี่ เอาเมนูไว้ก่อนค่ะ
นี่มาตรการเขาเข้มข้นดีนะ
นี่ มาตรการเขาเข้มงวดนะที่น่านนะก็คือเหมือนกับว่าทุกอย่างมันต้อง fix หมดเลย ก็คือต้องทำเป็นระเบียบของเขาแล้วเขาก็ต้องเราก็ต้องทำตามเขาด้วย
เจ้าของเจ้าของจริงจังดีชอบ
เออเจ้าของแต่ละร้านเขาจะจริงจังในส่วนมาตรการในเรื่องของโควิดด้วย ก็ถือว่าน่านเป็นประเทศที่ฟื้นฟูเร็วเนาะแล้วเขาปิดปิดเร็วด้วย
จังหวัด จังหวัดสิไม่ใช่ประเทศ
เออไม่ใช่ประเทศนะติดงานเลยก็แบบว่า <laughs> เดินทาง เป็นจังหวัดที่เขาฟื้นฟูตัวได้เร็ว เพราะว่าเขา รู้ตัวเร็วแล้วเขาก็ปิดเดือนเมษาเลยนะ เออ แล้วก็เหมือนทุกร้านเนี่ยเขาก็เข้มงวดในเรื่องของการมีเช็คอุณหภูมิเนาะแล้วก็จะมีสแกนของไทยชนะด้วย แล้วก็อาหารที่นี่มันมีหลากหลายแหละ มันก็เป็นสไตล์อาหารจีนก็มีนะที่ดูอ่ะ แล้วก็จะเป็นสไตล์เนี้ยมันก็กลายเป็นสไตล์เขาเรียกว่าอินเดียเหรอไอเนี่ยตัว อืม ก็หลากหลายเหมือนถึงว่ามีให้เลือกกินเยอะแยะเออ ก็เลยมันกินดูว่ามันดีหรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเอชิมก็จะบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเนาะ เดี๋ยวรอก่อน รางวัลชนะเลิศเชฟไทยสู่ครัวโลกเมนูมัสมั่นไก่ฟุตตี้ แล้วก็ที่นี่นะ ฝั่งตรงข้ามตรงนี้มันจะมีสตาร์คอฟฟี่นะแล้วก็จะมีไก่ย่างห้าดาว บอกเลยว่าร้านมันจะไม่เหมือนของที่กรุงเทพอ่ะ มันจะเป็นร้านแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเตงร้านมันตกแต่งดี เหมือนเป็นร้านใหญ่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าเดินผ่านมา อืมเขาทำแบบเหมือนใส่ใจ ในส่วนของการเปิดแฟรนไชส์ของอาหารแต่ละชนิด จานใหญ่มาก ขอชิมไก่แล้วกัน
โอ้มาแล้ว
มาอย่างแล้วเหรอ
ใช่ ขอบคุณครับ
อันนี้มาอย่างหนึ่งแล้วก็คือเป็นยำกะเพราโอ้น่ากินอ่ะ นี่ชิมก่อนนะ อืม เปรี้ยวหวาน แต่ว่าอ่อนเผ็ดไปหน่อยนึง ก็คงอร่อย คนไม่กินเผ็ดเนาะ กินกับแก้มกับอันนี้ แป้งเหนียวนุ่ม อืม ฉันจะกินหมดไหมคำเนี้ย ฮะ กินคู่กันอร่อย แล้วก็เขาจะมี เป็น แอปเปิ้ล มาปลูกเขามั้งมาตัดกันเหรอ
สับปะรดด้วย สับปะรด
อืมสับรส อืม เอามาอีกร้านหนึ่งนะอันนี้ร้านขนมตือคาโค เอ้ยตือคาโค
อืม
ขนมเต้าหู้ทอด ก็คือเป็นเกี่ยวกับพวกของทอดๆนะมีเต้าหู้มีพวก อ่า นี่คืออะไรตือคาโค
อ๋อมันมีเผือกมันเทศนี่ไงฟักทอง
อ๋อ มันมีห้าไส้เผือกมันเทศฟักทองข้าวโพดถั่วดำ
บอกไม่เอาเผือกดิเธอไม่กินเผือก
อันนี้ไม่เอาเผือกเลยนะคะ ได้ค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกของทอด อืม ก็ กินอิ่มเรียบร้อยแล้วก็ได้ซื้อตือโค ตือคาโค เป็นพวกของทอดพวกเต้าหู้ทอดเผือกทอดถั่วทอดข้าวโพดทอด แล้วก็ ซื้อของเข้าไปกินที่พัก ก็วันนี้ จบรีวิวพากิน ตลาดโต้รุ่งของที่น่านนะ เท่านี้ ก็ ถ้าชอบนะ กด subscribe ให้เอด้วยนะ เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวต่อ เป็นที่ไหนก็ติดตามกันไว้แล้วกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ถึงที่พักเลย ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ ตลาดโต้รุ่ง แล้วก็ไปกินอาหารตามสตรีทฟู้ดนะคะ ของที่น่านนะ เราพักที่แถว น่านนิยมนะคะ ก็กลับเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วก็เต็มตัวอาบน้ำนอน นี่วันนี้จ่องมาด้วย ก็เดี๋ยววันนี้เอลาไปก่อนนะ ก็จะมารีวิว รีวิวหน้าจะเป็นไหนติดตามชมด้วยนะ ก็อย่าลืมนะก่อนจากกันวันนี้กดหัวใจนะคะ กด subscribe ให้เอด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ แหมนอนสบายเลยนะ นี่ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย